สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับวันนี้ก็
ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้า อาคารพาณิชย์นะคะ
อันนี้
ซึ่งเราจะไปข้างหลังนู่น
ตรงหัวมุม
วันนี้เรามาทำไมพี่หนิง
วันนี้เนี่ยคือจะมาดูความเรียบร้อยของบ้านที่พ่อกับแม่เคยให้เขาปล่อยเช่า ทำเป็นร้านปุ๋ย ก็หลายปีแล้วแหละน่าจะ 5-6 ปีละ6 ปีแล้วตอนเนี้ยคือเขาย้ายออกก็เลยจะมาเช็คดู
อืม
ตรงนี้เนี่ยผมเคยมาอยู่ด้วยมาอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งประมาณ2 ปี เคยเปิดเป็น โรงเรียนสอนคอมพิวเตอร์
อืม
<laughs> ทำมาหลายอย่างมากเลย FC ดูนะตรงนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนกับตอนนั้นน่ะเจ้าของโครงการตรงนี้เนี่ยเขาอยากจะทำเป็นตลาดใหม่
ตรงนั้นเขาว่าจะทำเป็นโรงหนังใช่ไหม
ตรงนี้จะทำเป็นโรงหนัง นะฮะตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า อยู่ในเมืองนะ FC อยู่ในเมืองแต่เพียงแต่ว่ามันผมว่ามันพลาดอยู่นิดเดียว คือด้านหน้าน่ะเขาเอาตึกมาบัง ตลาดตรงนี้ไง
ตึกข้างหน้านะคะ
ตึกข้างหน้าน่ะข้างหน้านี้นะฮะ
อืม
ข้างหน้าน่ะ มันด้านหน้าน่ะมันจะเป็นถนนใหญ่แล้วทีเนี้ยเขาจะมี
อืม
เป็นตึกโครงการต่างๆน่ะบังอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีทางเข้าอยู่ประมาณ
ทางเข้าเล็กด้วย
6 เมตร ทางเข้าเล็ก
ทางที่มันเป็นตลาดใช่ไหม
ใช่ทางเข้าเล็กแล้วทีนี้เนี่ยพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บโซนด้านหลังกับโซนถนนน่ะมันก็เลยอยู่ห่างเหมือนอยู่ห่างกัน
อืม
คนก็เลยไม่ค่อยแวะ เขา โปรโมทตลาดมากทั้งตลาดเนี่ยว่าตอนนั้นคือมีคูปองให้มีวงดนตรีมาเปิดอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าท้ายที่สุด
คือตอนนี้มันก็ล้างไปแล้ว
มันก็ไปไม่ได้จะไปดูไหมขับไปดูไหม
ไม่ดูตึกแม่พี่ก่อนเดี๋ยวค่อยขับไปดู
ดูตึก ก็ แต่ ท้ายที่สุดตึกตรงกลุ่มนี้เนี่ยก็คือเขาก็ขายออกหมด แต่ว่าคนไม่มาอยู่ เหมือนกับว่าซื้อทิ้งไว้
มันก็จะเป็นซบเซาซบเซาหน่อย
ใช่ใช่ ไม่มาอยู่บางคนก็ไว้เป็นแบบว่าเป็นโกดังของอะไรประมาณเนี้ย คนก็เลยไม่มีการเดินไปเดินมาไม่มีการเดินเดินไปเดินมาก็เป็นหนึ่งตลาดที่ผมมองว่า วางแผนผิดอยู่นะในความคิดผมนะผมก็ไม่รู้ว่าผู้บริหารเขาคิดยังไงตอนนั้นน่ะพ่อมาซื้อตึกเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็น เจ้าแรกๆเลย
อืม
พอเขาทำเสร็จเขาก็เลยถามกันถามพ่อถามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้จักกันไงอันนี้ก็คนรู้จักกันเจ้าของตลาดเนี่ยพ่อก็เลยมาเอาหลังแรกเลย
อ๋อหลังแรกไปดูกันหลังแรก
ด้านหน้าเดี๋ยวไปดู
หลังแรกตรงนี้นะคะ
มาเอาหลังแรกนะก็ประเดิมพื้นที่เลย ตอนนั้นนะ
สองคูหาเหรอ
ใช่สองคูหาเนี่ย
แล้วก็ด้านข้างด้วย
1 2 ผ่อนจนเสร็จละ น่าจะหลังละห้องละ 750,000มั้ง
สมัยกี่ปีที่แล้ว
โอ้20กว่าปีนะ FC 20กว่าปีแล้ว ตอนแรกก็จะมีอยู่แค่นี้ แล้วมันก็จะมีที่ชอบเพราะว่ามันจะมีพื้นที่ด้านข้างด้วย
อืม
แต่ด้านข้างนี้ต้องซื้อต่างหาก ด้านข้างนี้ซื้อ จำได้ว่าซื้อแค่ซื้อ300,000
อืม
แต่ได้ทำตึกได้
ถ้าพี่เน่งจำราคาผิดคุณย่าหน่อยก็มาคอมเมนต์นะคะ
เนี่ย
<laughs> ว่าซื้อมาเท่าไหร่
ด้านข้าง
ถ้าพูดผิด อืม
ก็ประมาณ20ตารางวา
อืม
ก็เท่าๆกับพื้นที่ของตึกนี่แหละ
อ่ะเปิดเลยอย่าหนูรอไกล
เขาเพิ่งย้ายออกเมื่อสิ้นเดือนนี้เอง
ๆอ๋อก็ไม่นานเนาะ อืม มันก็จะเป็นอาคารพาณิชย์ยาว ยาวเป็นตัวยูนะคะแล้วก็มาเป็นอาคารพาณิชย์แบบ สี่ชั้นตรงติดถนน เราน่าจะเอาหน้ากากมา
ไม่ได้เข้ามาแบบว่า6-7 ปีแล้วนะ
อ๋อเขาขยาย
อ๋อ
เขาล้อมข้าง
ตรงเนี้ยตอนที่ซื้อน่ะตึกมีแค่นี้
ๆอืม
อันนี้2ห้อง1.5 ล้านตอนนั้นน่ะ แล้วก็ที่ดินตรงเนี้ยซื้อเพิ่ม300,000เขาก็เลยทำ เหมือนเป็นที่เก็บปุ๋ยมั้ง เก็บปุ๋ยนะฮะข้างๆ
พอเขาเทพื้นเพิ่มเหรอ
เขาเทพื้นเพิ่มอันนี้เขาทำเพิ่ม
อืม
พอทำเสร็จแล้วเนี่ยแม่ก็เลยบอกว่า ไม่ให้ย้ายไม่ให้รื้อเพราะว่าถ้ารื้อเนี่ยมันจะโทรมมาก
อืมอืมอืม
เขาทำไปแล้วประมาณ 3-4 ปีนี่แหละ มันก็เลยอยู่กับอาคารนี้มาเลย
แต่พูดถึงอาคารพาณิชย์อะถ้าเป็นสองคูหากำลังดีเนาะแต่ถ้าเป็นคูหาเดียว
เนี่ย
มันก็จะแคบหน่อยถ้าทำเป็นพวกร้านค้าเนาะ
เนี่ยเมย์มาดู ดิน300,000ที่ซื้อเพิ่มนะฮะ FC ได้ห้องมาอีก1ห้อง แล้วก็ได้พื้นที่จอดรถด้านข้างไปอีก
อ๋อ อ๋อข้าง
ข้างๆใช่ เดี๋ยวไปดู เนี่ยเมย์จอดรถด้านข้างนี่อีก3 คัน คุ้มไหม
ๆคุ้มนะคุ้ม
300,000
อืม
จอดรถด้านข้างนี่อันนี้เพื่อนบ้านเขามาขอจอด
อืม
นี่ต่อมาทำอีก
นี่นะคะข้างหลัง
ตรง เลยตึกนั้นก็คือถนนใหญ่
อืม
เสียดายว่าตอนที่เขาทำตลาดในความคิดของหลายๆคนนะเขาบอกว่าไม่น่าจะมีตึกด้านหน้าบังตลาดเลย
อืม
น่าจะมีได้แต่ว่ามันเยอะเกินไปมันเหลือช่องเข้ามาแค่นิดเดียว
ควรจะทำถนนให้กว้างกว่านี้เนาะถนนที่เข้ามาค่ะมันจะมีแค่นี้ เนี่ยที่ จ้าไป ที่รถ เนี่ยตรงมีแค่นี้เองนะคะ เป็นทางเข้าตลาด
แล้วตลา
ซึ่งก็ถือว่าแคบมากเลยนะ
ดไม่ควรจะอยู่ด้านหน้า อยู่ใกล้ๆเพราะบ้านพี่เนี่ยบ้านผมนะเขาจะชอบอะไรที่มันอยู่ใกล้มือ อยู่ใกล้มืออยู่ใกล้แบบว่ารถเข้ามาปุ๊บแล้วก็ซื้อแล้วก็รีบรีบออกไปประมาณเนี้ย
อืม
ก็ทรุดโทรมไปตามสภาพนะฮะที่ก่อนนั้นน่ะเขาก่อกำแพงขึ้น
อ่า
ก่อผนังขึ้นอีกหนึ่งชั้นเนี่ย ให้มันหนากันเสียง เป็นห้องซ้อมดนตรี เนี่ยฮะเขาก่อเพิ่ม ให้มันหนาขึ้นเป็นห้องซ้อมดนตรี
บันไดอยู่ไหนอะ
มันได้อยู่ตรงนี้ ก็
บันไดขึ้นอยู่ตรงนี้
อันนี้บันไดขึ้น ห้องน้ำ เนี่ยเป็นห้องซ้อมดนตรี
อืม เนี่ย เป็นห้องอัดเสียง แต่ว่าดูน่ากลัวหน่อยเพราะว่าเขาเอาแผ่นซับเสียงเหมือนข้างบนนะคะออกแล้ว
เนี่ยห้องซ้อมดนตรีเก่า
อันนี้เป็นด้านหลัง
อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะ
มีต้นมะละกอด้วย
เนี่ยด้านหลังเม จะเห็นที่ดินนะฮะ มันยาวไปถึงนู่น
นี่ด้านหลังนะคะ
อันนี้จากดินที่เราซื้อเพิ่มจากตรงนี้ มาถึงนี่ ถึงนี่ ก็คุ้มอยู่ตอนนั้น ก็คิดว่าแค่ว่าไม่อยากให้ใคร มาทำอะไรแบบว่า บังประตูด้านข้างแค่นั้นเอง แต่พอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยผ่านเวลาผ่านมามันก็คุ้มนะ ทำห้องทำอะไรได้อีกหลังหนึ่งตรงนั้น ถือว่าเขาทำดีนะโครงสร้างอาคารก็ยังแข็งแรงอยู่ถึงแม้ว่าจะมีรอย กระเทาะอะไรออกไปแต่ว่า รอยแตกร้าวอะไรยังไม่มี ผมว่าคนที่เข้ามาเช่าน่ะเขาคงเอาแค่ เก็บปุ๋ยแล้วก็ตอนกลางคืนก็ไปนอนบ้าน
อืม ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอะไรนะพี่เหน่ง
เห็นไหม เป็นโรงหนัง
เขาจะทำโรงหนังตอนแรก
เป็น ประมาณ20กว่าปีแล้วแหละตอนนั้นพี่มาอยู่ น่าจะมีพี่นอนอยู่คนเดียวทั้งตลาด จริงๆ พี่นอนอยู่ข้างบนน่ะ ก็ มีเสียงเช้าๆบางทีเขาเคาะนั่นเคาะนี่พี่โอ้ ตลาดเขาก็โรงหนังใกล้จะเสร็จแล้วโรงหนังใกล้จะเสร็จแล้ว
คือประมาณว่าความเจริญกำลังจะมา
ใช่ความฝันเราความเจริญกำลังจะมาเราได้ยินเสียงเขาเคาะตอนเช้าๆเขาก็ทำนะตอนเนี้ยทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเราคิดว่าเดี๋ยวเขาคงได้เปิดโรงหนังแล้วเดี๋ยวเดินไปดูโรงหนังใกล้ๆเย็นๆเขามีโรงหนังเราก็จะได้ขายของขายนู่นขายนี่
อืม
25เลยละ25ปีผ่านไป
เขาก็จะไม่ได้ทำเป็นอย่างอื่นเลยเหรอพี่เหน่ง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผ่านไปแล้วนะ25ปีเนี่ย
ก็อย่าไปดูตลาดร้างกัน
เดี๋ยวพาไปดูตลาดร้างนะ FC ตรงนี้คือ อยู่ติดในเมืองเลยนะฮะ FC
คืออยู่ในเมืองเนี่ยแหละ
ก็คือในเมืองเลยในเทศบาลเลย
นี่ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไป
ผมยังจำได้เลย เขามีมหรสพมีพวกดนตรีทุกเย็นทุกเย็นนะฮะ FC
เนี่ยค่ะโซนตลาดก็คือโรงหนังจะอยู่ข้างหน้าทางเข้า อาจจะอยู่ตรงนู้นตรงหนังแล้วก็จะเป็นตลาด
ทางนู้น
เนี่ยป้ายยังมีเลยใช่ไหม
แต่ผู้บริหารเขา ก็พยายามนะ พยายามปั่นให้ มีคนเข้าสนับสนุนทุกวิถีทางนั่นแหละแต่ว่าคนก็ไม่เข้ามาเนี่ย หม้อไฟ มิเตอร์น้ำไฟฟ้าเนี่ยตามเสาเนี่ย ไม่เห็นไหม
เห็นเห็น
ยังอยู่ยังใหม่ๆอยู่แล้วยังเหมือนใหม่ๆเลยแต่มันผ่านไปแล้ว20กว่าปี ก็ยังอยู่เหมือนเดิม จริงๆตรงนี้มันเหมาะมากเลยแต่ไม่เข้าใจเลย มันก็คงมี ความแตกต่างอะไรบางอย่างนั่นแหละ
มันอาจจะมีโครงสร้างอะไรสักอย่างที่มันไปด้วยกันไม่ได้ใช่ไหม ไม่ว่าจะเรื่องจำนวนคนอย่างนี้เหรอ
อย่างหนึ่งพี่ว่า คือคนในโซนเนี้ยมันไม่เพียงพอที่จะ มาดันตรงนี้ให้มันไป
เพราะว่าอำนาจน่ะจริงๆหลักๆแล้วว่ามีอีกตลาดหนึ่งตลาดนั้นน่ะคือเป็นที่รวมเขาเรียกว่ารถโดยสารที่มาจากข้างนอก
อ่า
ในชานเมืองของอำนาจนะคะคนที่แบบไม่ได้อยู่ในเมืองอำนาจนะคะเขาจะขึ้นรถสายทางมาลงที่ตลาดตลาดหนึ่งซึ่งส่วนมากคนก็จะจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดนั้นอยู่แล้วแต่ส่วนตลาดเนี้ยจะมาได้ก็ต่อเมื่อเป็นคนที่มีรถเท่านั้นถูกไหม
เออใช่ใช่
อืม
25ปีที่แล้วเนี่ยคือคนน่ะไม่มีรถส่วนตัวเขาก็จะใส่รถ
อืมอืม
โดยสาร
ทีเนี้ยถ้าเกิดจะมานี้ก็ต้องให้รถโดยสารอะมาจอดตรงนี้แต่ว่าตลาดนั้นก็ค่อนข้างจะมีร้านเยอะแล้วก็ของครบ
มาจอดที่นี่ มันติดตลาดไปแล้ว
ก็เลยคิดว่า อาจจะซื้อที่ตลาดนั้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับบ้านก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องมีอะไรมาแวะที่ตลาดนี้
ทีเดียว ก็เลยเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าจะมาทำไมเนี่ยมองไปก็ตึกแรกใน FC เนี่ย แต่ก็คุ้มอยู่ซื้อตึกไว้ ได้ค่าเช่าบ้าน เลยมาก็นานละมานานแล้วก็ถือว่า เยอะอยู่พอได้อยู่
อืม
โอเค
เดี๋ยวเราจะ ไป ไปไหนนะบิ๊กซี
ไป บิ๊กซีเดี๋ยวจะพาไปข้างนอกนะฮะว่าเป็นยังไง นี่ ออกมาด้านหน้าก็เป็นถนนใหญ่ละ จุ อ้าวเพลงจบแล้ว เพลงจบแล้วโยกโยกโยกอ้าวซ้ายซ้ายซ้ายอ้าวโยกโยกโยกอ้าวขวาขวาขวา อ้าวไม่ไหวแล้วหนึ่งคน อ่ะเช็ดปากหน่อยลูก